พระเคราะห์โคจรต้องกัน ดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์จรต้องลัคน์ 1. ช่วงนี้ควรระวังและถนอมสุขภาพ อาจจะเจ็บหัวมัวตา เลือดจะตกยางจะออกหรือ 2. มักร้อนใจต้องจากที่อยู่มีเหตุต้องจร ต้องเดินทาง อยู่ไม่ติดที่หรือ 3. อาจมีเหตุทำให้คุณนั้นต้องเสียทรัพย์สินเงินทองโดยใช่เหตุไม่ควรประมาท ดาวอาทิตย์จรถึงดาวอาทิตย์กำเนิด 1. จะได้ความเดือดร้อน ศัตรูจะปองร้ายทำโทษ 2. ระวังอาจจะเสียทรัพย์สินเงินทองช่วงระยะเวลาประมาณ1เดือนนี้ไม่ควรประมาท ดาวอาทิตย์ถึงดาวจันทร์กำเนิด 1. ไม่ควรจัดพิธีมงคล สู่ขอมั่นสาว หรือแต่งงานทำการวิวาห์ในช่วง1เดือนนี้ไม่ดีเพราะจะเกิดการวิวาทกันหรือมิฉะนั้นก็จะอยู่ด้วยกันไม่นาน ดาวอาทิตย์จรถึงดาวอังคารกำเนิด 1. ช่วงนี้ประมาณ1เดือน ให้เร่งระวังอย่าประมาท สิ่งของที่รักที่หวงอาจจะถูกลักหรืออาจสูญหาย 2. คนที่รักภายในครอบครัวจะป่วยไข้ไม่สบาย 3. ไฟจะไหม้ โจรจะลักทรัพย์ ดาวอาทิตย์จรถึงดาวพุธกำเนิด 1. ผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจหน้าที่สูงกว่าจะให้การสนับสนุนและให้ลาภอันพึงใจ 2. หน้าที่การงานและการเงินธุรกิจจะดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะมีคนให้การสนับสนุน ดาวอาทิตย์จรถึงดาวพฤหัสบดีกำเนิด 1. จะได้โชคลาภจากครูอาจารย์หรือจากคนที่มีความรู้ 2. ระวังภัยทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือคนไม่ดีจะใส่โทษนินทาทำให้เดือดร้อน ดาวอาทิตย์จรถึงดาวศุกร์กำเนิด 1. เดินทางไปทิศตะวันตกจะเกิดลาภ 2. เพื่อนสนิทมิตรสหาย และผู้มีอำนาจวาสนา จะให้ลาภอันพึงใจ 3. ถ้าไปค้าขายจะได้กำไรงาม ดาวอาทิตย์จรถึงดาวเสาร์กำเนิด 1. ระวังเรื่องความคิดในทางผิดทำนองคลองธรรม ลุ่มหลงหูตาจะมืดมัว ดาวอาทิตย์จรถึงดาวราหูกำเนิด 2. ระวังหากไม่รักษาสุขภาพ พักผ่อนให้เพียงพอจะเจ็บไข้ไม่สบาย ไม่ควรทำงานหนักหรือเครียดกับเรื่องงานมากเกินไป 3. จะจากที่อยู่เดินทางไกลและลำบาก ดาวอาทิตย์จรถึงดาวเกตกำเนิด 1. ช่วงระยะประมาณ1เดือนที่ดาวอาทิตย์จรถึงชะตากำเนิดนี้ไม่ค่อยดีนัก ไปไหนมาไหนไม่ควรประมาท ไม่ควรต่อปากต่อคำกับใคร จะเกิดการทะเลาะวิวาทและทำให้เดือดร้อนได้ ดาวอาทิตย์จรถึงดาวมฤตยูกำเนิด 1. ระวังคนดูหมิ่น ดูถูก มีเหตุขุ่นเคืองใน การงานผิดพลาด 2. มีเรื่องอับอายเกิดขึ้น พลั้งเผลอ พลาดพลั้ง ทำเรื่องขายหน้า 3. ทำคุณบูชาโทษ 4. ระวังสุขภาพอุบัติเหตุ สัตว์ขบกัด หนังสือโหราศาสตร์สุริยาตภาคพยากรณ์ฉบับนี้ได้จัดทำขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักพยากรณ์ที่เริ่มต้นฝึกหัดใช้ในการทำนายได้จัดทำโดยการรวบรวมและจัดหมวดหมู่ข้อมูลทางโหราศาสตร์ไว้เพียงพอเพื่อให้ง่ายและสะดวกในการค้นหาเมื่อสงสัยหรือสำหรับผู้ศึกษามือใหม่สามารถทำนายในเชิงโหรได้อย่างถูกต้องเพื่อให้ออกคำพยากรณ์ในเบื้องต้นเมื่อผู้ศึกษาเข้าใจข้อมูลแล้วนำไปใช้ได้ดีถูกต้องก็จะถือเป็นแนวทางศึกษาและค้นคว้าต่อไป ซึ่งในเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ก็จะประกอบไปด้วยความหมายของดาวพระเคราะห์ ความหมายของภพสถิตในเรืออนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนในลัคนาของแต่ละราศี ความหมายของความสัมพันธ์ระหว่างดาวพระเคราะห์ ความหมายของทักษาจรสัมผัสทักษาเดิม ความหมายของดาวจรตามทักษาสัมผัสราศี เป็นต้น หากท่านใดสนใจในหนังสือเล่มนี้สามารถติดต่อได้ในกล่องข้อความ